หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แบบฝึกหัด ห้าจุดสิบ การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลักโดยการตั้งคูณวงเล็บสอง หนึ่ง แสดงวิธีหาผลคูณ ข้อที่หนึ่ง สิบเก้าคูณสาม เท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีทำค่ะ สิบเก้าคูณสาม เท่ากับเท่าไหร่ ขั้นที่หนึ่งค่ะ ให้เราคูณในหลักหน่วยค่ะ สามคูณเก้าหน่วยได้เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เขียนเจ็ดในหลักหน่วยและทดสองในหลักสิบค่ะ ขั้นที่สองค่ะ คูณในหลักสิบนะคะ สามคูณหนึ่งสิบได้ สามสิบนะคะ รวมกับที่ทดอีกสองสิบนะคะ เป็น ห้าสิบนะคะ เขียนห้าในหลักสิบ ดังนั้นนะคะ คำตอบของข้อนี้คือ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ เวลานักเรียนตอบ นักเรียนตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ ข้อสอง สามสิบเจ็ดคูณสองเท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำค่ะ สามสิบเจ็ดคูณสองเท่ากับเท่าไหร่ เหมือนเดิมค่ะ ขั้นที่หนึ่งค่ะ เราจะคูณในหลักหน่วยค่ะ สองคูณเจ็ดหน่วยนะคะ ได้เท่ากับ สิบสี่ ค่ะ เขียนสี่นะคะ ในหลักหน่วย ทดหนึ่งในหลักสิบ ขั้นที่สองค่ะ คูณในหลักสิบ สองคูณสามสิบ ได้ หกสิบ นะคะ รวมที่ทดอีกหนึ่งสิบเป็น เจ็ดสิบ นะคะ เขียนเจ็ดในหลักสิบค่ะ คำตอบของเราคือ เจ็ดสิบสี่ ค่ะ อย่าลืมตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะข้อสาม ห้าสิบสองคูณห้าเท่ากับเท่าไหร่ค่ะ วิธีทำ ห้าสิบสองคูณห้าเท่ากับเท่าไหร่ ขั้นที่หนึ่งค่ะ คูณในหลักหน่วย ห้าคูณสองหน่วยนะคะ ได้ หนึ่งสิบ ได้สิบนะคะ ก็เขียน ศูนย์ ในหลักหน่วยนะคะ และทดหนึ่งในหลักสิบ ขั้นที่สองค่ะ คูณในหลักสิบ ห้าคูณห้าสิบ ได้ ยี่สิบห้า นะคะ และรวมกับที่ทดอีกหนึ่งสิบเป็น ยี่สิบหกสิบ ค่ะ ก็ใส่ เขียนหกในหลักสิบนะคะ และทดสองในหลักร้อย อ่า หลักร้อยไม่มีเราก็เติมด้านหน้าได้เลยค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ สองร้อยหกสิบ ข้อที่สี่ เจ็ดคูณยี่สิบสอง เท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีทำค่ะ อ่า อย่าลืมนะคะ ก็ต้องนักเรียนจะต้องนำตัวที่มีค่ามากเนี่ย ขึ้นเป็นตัวตั้งนะคะ และการคูณก็ยังมีคุณสมบัติสลับที่ค่ะ เจ็ดคูณยี่สิบสอง ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสอง คูณเจ็ด เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่งค่ะ เจ็ดคูณสองหน่วยนะคะ ได้ สิบสี่หน่วย เขียน สี่ ในหลักหน่วยนะคะ และทดหนึ่งในหลักสิบ ขั้นที่สองค่ะ คูณในหลักสิบค่ะ เจ็ดคูณสองสิบ ได้ สิบสี่สิบนะคะ รวมกับที่ทดอีกหนึ่งสิบเป็น สิบห้าสิบค่ะ ก็เขียน ห้า ในหลักสิบนะคะ และทดหนึ่งในหลักร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ สองคูณแปดสิบหก เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำค่ะ อ่ะ ดูเลยนะคะ ข้อนี้ แปดสิบหกคูณสอง อ่า นักเรียนจะต้องเลือกตัวที่มีค่ามากนะคะ ขึ้นเป็นตัวตั้งนะคะ สองคูณแปดสิบหก จะเท่ากับ แปดสิบหก คูณสอง เดี๋ยวเรามาหาผลคูณไปพร้อมๆกันค่ะ ขั้นที่หนึ่งค่ะ คูณในหลักหน่วยนะคะ สองคูณหกหน่วยได้ สิบสอง หน่วยนะคะ เขียน สอง ในหลักหน่วยทด หนึ่ง ในหลักสิบค่ะ ขั้นที่สองค่ะ คูณในหลักสิบ สอง คูณแปดสิบได้ สิบหกสิบ รวมกับที่ทดอีกหนึ่งสิบเป็น สิบเจ็ดสิบนะคะ สิบเจ็ดสิบ เขียน เจ็ด นะคะ ในหลักสิบและทดหนึ่งในหลักร้อยอ่ะ เติมด้านหน้าได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ ข้อที่หกค่ะ สี่สิบเก้า คูณหก เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ สี่สิบเก้า คูณหก เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ขั้นที่หนึ่งค่ะ คูณในหลักหน่วยนะคะ หก คูณเก้า หน่วยได้นะคะ ห้าสิบสี่ นะคะ เขียน สี่ในหลักหน่วยนะคะ และทด ห้าในหลักสิบค่ะ ขั้นที่สองค่ะ คูณในหลักสิบ หกคูณสี่สิบได้ยี่สิบสี่สิบนะคะ รวมกับที่ทด อีกห้าสิบ เป็น ยี่สิบเก้าสิบนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียน เก้า ในหลักสิบนะคะ และทดสองในหลักร้อย อ่าไม่ ก็ใส่สองตรงนี้ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสองร้อย เก้าสิบสี่ค่ะ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ